สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันนี้คุณสุแต่งตัวแปลกๆ <laughs> แต่งตัวแปลกๆ เพราะว่าไม่อยากใส่สีส้มแล้ว เพราะว่าสีส้มใส่บ่อย แต่คุณสุก็เสียบผมให้รู้ว่าเป็นวันพฤหัสนะคะ แต่คุณสุใช้ที่น้องเขาให้มานะคะ สีขาวเนาะ วันนี้อยากใส่สีขาว สีขาวแล้วก็ใส่ดอกไม้ส้มดูค่ะแม่งค่ะแม่งนะ แต่ก็ <laughs> โอ้ยเขาจะบ้า เขาจะว่าบ้าเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ไม่อยากใส่สีส้ม เพราะว่าใส่บ่อยแล้วเบื่อ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ วันนี้ฝนตกทั้งวัน ทั้งวัน แต่ก็จะ ตกตกหยุดหยุด แต่ก็จะเป็นเม็ดฝนล้วนๆเลย คือตก ตกแบบดีมากอะ <laughs> ทำหน้าที่ของเขาเนาะ เหมือนเขาจะสั่งลาฟ้าเนาะ ฝนตกเหมือนสั่งลาฟ้า ขออนุญาตค่ะ เหมือนเขาตกสั่งสั่งลา <laughs> คุณสุใส่ผ้าถุงสีอิฐนะคะ วันนี้สีอิฐ แล้วก็ เสื้อต้นสนสี สีกากีค่ะ สีข้าราชการ <laughs> สีข้าราชการเนาะ แต่ที่จริงพูดถึงว่าถ้าใส่ส้มคุณสุว่า คุณสุ เปลี่ยน เปลี่ยนซับ ตอนแรกคุณสุใส่ซับสีกากีเนี่ยคุณสุใส่สีน้ำตาลไหมสีสีซับน้ำตาล มันก็เป็นอึมครึมนะ เป็นมืดมืดนะ แต่นี่คุณสุก็เลยว่า โอเค ปิ คือ คือเราไม่ต้องถักใหม่ <laughs> เปลี่ยนซับคุณสุเลยเปลี่ยนเป็นสีอ่ะ สีงาช้าง สีไข่ไก่นะคะ สีออกครีมครีมนะคะ สีออกครีมครีม สีครีมนี่ใส่กับสีไหนก็ได้นะคะ มันก็จะเห็นลาย ลายช่องไฟของงานถักนะคะ ก็จะออกมาเก๋อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราใส่น้ำตาลก็จะดูมืด ตอนแรกก็สุก็ใส่น้ำตาลมาเป็นปีสองปีแล้วล่ะ พอใส่มาแล้วมัน มันเบื่อเบื่อนะ <laughs> มันเบื่อแต่จะให้ถักใหม่ก็เนาะ ขี้เกียจก็อยากอะไรเลย เหมือนอยากใส่เสื้อใหม่ก็เปลี่ยนซับมาคุณสุก็เลยเปลี่ยนซับ เป็นสีครีมงา สีไข่ไก่ มันก็เลยออกมาประมาณนี้นะคะ นะคะ ประมาณนี้ <laughs> ใคร ใครได้ชม ชมที่คุณสุอัดคุณสุอัดวีโอเมื่อวาน ไม่รู้ใครได้ชมบ้างเปล่า เมื่อวานนี้เป็นวัน พุธที่สิบห้า คุณสุใส่ ใส่เสื้อออกเขียวอมเทาใช่ไหมคะ เพื่อนเขาบอกว่าเสื้อที่คุณสุใส่ก็สวยนะ ทำไมถึงไม่ ใส่หุ่นโชว์คือคุณสุโชว์มานานแล้วไง <laughs> คุณสุถักมาปีปีฝ่าๆแล้วก็ แล้วก็ใส่บ่อยแล้วนะคะถ้าใคร ย้อนหลังย้อนหลังการดูวีโอของคุณสุหรือว่าย้อนหลังการดูภาพของคุณสุเข้ามาในเฟซคุณสุก็จะเห็นว่า คุณสุใส่แล้วก็เปลี่ยน ใส่บ่อยนะคะบ่อยใส่บ่อยแต่ตัวนี้ก็คือก็ ก็คือนานๆใส่นะเพราะว่าเขา เขาดูอลังการเพราะว่าแขนเขาสามชั้นใช่ไหมคะเขาดูอลังการก็ ถ้าเป็นทางการก็ก็ก็ ก็น่าจะดูดีอันนี้มาใส่อยู่บ้านแต่วันนี้อากาศคือ มันหนาวอะ <laughs> ตกซะจนหนาว <laughs> มันหนาวสุดก็เลยเอาเสื้อตัวที่คิดว่ามันหนาๆมาใส่ผ้าถุงที่หนาๆขอโทษนะคะ ผ้าถุงที่หนาๆมาใส่นะคะผ้าถุงตัวนี้ก็เป็นของสุโขทัยนะคะก็เขาก็สวยคือสีอิฐผ้าถุงสีอิฐจะไม่ค่อยมีกันนะคะ ใส่ทีไรสวยทุกที <laughs> ผ้าถุงสวยนะ <laughs> หุ่นก็ต้องเอาไว้ตัวเก่าเนาะเพราะว่าเขารออีกตัวหนึ่งนะคะเขารออีกตัวหนึ่งนะ ก็ ต้องรออีกอีกตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งคือคุณสุก็ กำลังจะ ถัก ถักไปกับหน้าต่ำหลังสูงนะคะเพราะว่าคุณสุว่าจะเอาสัก คุณสุว่าจะเอาสักหกลายนะคะเอาหกลายตอนนี้คือลายสุดท้ายละ นะคะใบไม้เล็กเนาะ อกมันอก อกเท่ากันค่ะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดก็คุณสุจะเพิ่มใต้รักแร้อีกสักสองดอกนะคะคือสองข้างก็เป็นสี่ดอกก็น่าจะพอแล้วน่าจะโอเคแล้วเพราะว่าถ้าลึกก็ถ้าเราเอาเจ็ดดอกมันจะลึกไปนะคะตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่าถักอีก ถักอีกลายหนึ่งแล้วค่อยถักไปกลับนะคะลายเนี้ยคือ ลาย แถวนี้เป็นแถวสุดท้ายนะคะแล้วคุณสุก็ถักไปกลับสัก สองใบนะคะใบไม้เล็กสักสองใบ เพราะว่า ถ้าเอาเจ็ดดอกรู้สึกมันจะลงไปต่ำไปเดี๋ยวมันหลังหลังหลังใต้รักแร้นะคะเวลายกมันจะทำให้เสื้อเขินขึ้นตามนะคะคุณสุก็เลยคิดว่าคุณสุจะเอาสัก หกดอกพอนะคะ แล้วถักไปกับสองดอกนะคะน่าจะ น่าจะโอเคนะน่าจะโอเคนะคะ คุณสุ ถักใบเฟิร์นเสร็จแล้วมันก็ต้องรอตัวตัวนี้นะคะถึงจะส่งให้ลูกค้า จะส่งก็วันเดียวค่ะเพราะว่ามันอยู่ภาคอีสานด้วยกันก็วันเดียวถึง แต่ปัญหาคือฟ้าปิดอยู่มันจะซักปรับผ้านุ่มไม่ได้นะ ฝนตกตลอดนะคะพายุเข้า เข้าจนตกจนหนาวอะเมื่อคืนนอนใส่ถุงเท้า <laughs> ใส่ถุงเท้าเลย เมื่อวานถ้าใครได้ดูคุณสุอัด อัด วีโอนะคะคุณสุจะไม่ค่อยยิ้มถ้าสังเกตนะที่จริงวันนี้ก็ไม่ค่อยอยากยิ้มแต่ก็ คือที่จริงบุคลิกเราจริงพื้นฐานเราเราก็ชอบพูดไปด้วยยิ้มไปด้วย <laughs> พอดีได้เมื่อวานนี้ข่าวก็คือ เพื่อนของคุณสุที่อยู่กรุงเทพนะคะสมุทรสาคร ที่ปฏิบัติธรรมมาด้วยกันแสวงบุญมาด้วยกัน ห้าหก ปี ทำบุญมาด้วยกันมาเยอะแล้วก็ช่วงลูกคุณสุเสียชีวิตตอนสองปีที่แล้วเขาก็มาแสดงความเสียใจแล้วเขาก็กอดเราเขาบอกว่า คือเขาบอกว่าเขา คือเขากอดเราแล้วเขาเหมือนเขาเศร้ากับเราเยอะเหมือนกันเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจเรานะ <laughs> เขาก็มาฟังสวดทุก เกือบทุกวันนะคะแล้วก็วัน วันเผาลูกชายเขาก็มานะคะ เพื่อนคนนี้ก็ชื่อเทวัน ก็เป็นเพื่อนปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามหาชัยด้วยกันแล้วก็ไปแสวงบุญด้วยกันก็หลายที่นะคะเวลาเขาเจอเราเขาก็จะขอกอด <laughs> ขอขอบุญบารมีอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะเหมือนศรัทธาเราสูงแรงกล้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ก่อน ตอนวันที่สิบสี่ เมื่อวาน เมื่อวาน วันวันที่สิบสามเขาก็ลงเฟซไปทำบุญกับลูกเขาใช่ไหมคะ เราก็ความที่ว่าเป็นเพื่อนกันเราก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สาธุกับเขานะคะในในในเฟซบุ๊ก พอถึงตอนเช้าเขาเขาเสียชีวิต <laughs> ก็เลยทำให้คุณสุเมื่อวานก็ อึมครึมหน่อยก็ก็ยังไม่อยากยิ้มเหมือนเหมือนภาพเขาฉับฉับเป็นเป็นสไลด์ ที่เราอยู่กับเขาหรือว่าสัมผัสเขามาห้าหกปีเนี่ย มันเป็นช็อตๆเข้ามาใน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 ระบบสมองเราเลยทำให้เราเศร้าเศร้าลงแต่เราก็ทำหน้าที่ในการอัดวิดีโอเราก็เลยไม่ค่อยยิ้มแต่วันนี้ก็ ทำใจนะคะว่าสังขารนะคะคุณสุก็พิมพ์บอกลูกสาวเขาแล้วก็ โอนตังไปร่วมบุญเพราะว่ามันไปไม่ได้เนาะ คุณสุก็บอกเขาบอกว่าบอกบอก พิมพ์ บอกเขาว่าสังขารไม่เที่ยงใช่ไหมฮะสังขารไม่เที่ยงทุกอย่างล้วนอนิจจังนะคะ ใครไปก่อนไปหลังนะคะไม่สำคัญสำคัญว่าคุณอยู่แล้วคุณสร้างคุณสร้างบุญบารมีให้หรือว่าคุณสร้างคุณประโยชน์ให้โลกนี้ได้แค่ไหนนะคะ การเป็นมนุษย์มัน มันมีคำถามคำหนึ่งคนชอบถามกันกันว่าชีวิตคืออะไรนะคะ มันเป็นคำถามที่ตอบยากนะคะถ้าเราไม่เข้าใจชีวิตจริงๆ ในคนถาม สัญญาสัญญานุวากรหรืออะไร <laughs> พิธีกรเนาะพิธีกรสัญญาเขาถามว่า ชีวิตคืออะไรถามปรัชญาคนหนึ่งพอมีเพื่อนคนหนึ่งส่งมาให้ คุณสุก็มีความคิดคล้ายคล้ายคล้ายคนที่ตอบในรายการนะคะคือคือ ชีวิตคือ ส่วนส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะคะ ที่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ว่าชีวิต ไม่ว่าชีวิตสัตว์นกหนูอะไรทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติส่วนหนึ่งของ ของของกัน ของวัฏฏะของโลกนี้นะคะ มันเกิดมาเพื่อ เพื่อมา มาอยู่มาอยู่เป็นสิ่งมีชีวิตอยู่เพื่อเพื่อให้โลกนี้ คงอยู่ได้นะคะต้องมีมนุษย์ต้องมีสัตว์ต้องมีหนอนต้องมีงูต้องมีอะไรนะเป็นส่วนหนึ่งของของโลกของ ของธรรมชาตินะคะ เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ อ่า ส่วนทรัพย์สินเงินทองที่เราแสวงหาแล้วถ้าถ้ามองจริงอะ คือไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโลกนะคะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดคือส่วนหนึ่งของโลก แต่คนก็ไปมองว่ามันสำคัญมากเลย <laughs> ดิ้นทั้งชีวิตนะเพื่อเพื่อให้ได้มาที่จริงถ้าเราจะหาทรัพย์ก็หาเพื่อ เพื่ออำนวยความสะดวกให้เราในการเป็นมนุษย์แค่นั้นให้มันเอื้อเอื้ออะไร เอื้อเพื่อ สะดวกในการ ทำคุณความดีนะคะ ถ้าเราหาทรัพย์หรือหารถมีรถมีบ้านเพื่อให้ร่างกายอะ ร่างกายตัวเนี้ยร่างกายตัวเนี้ย ได้ดำรงหรือว่าสร้างคุณประโยชน์ให้โลกนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าถ้าถ้าพูดว่าสร้างให้ตัวเองก็เพื่อว่า เพื่อเอื้ออำนวยให้ตัวเองเนี่ย ได้สร้างบุญบารมี <laughs> นะคะอันนี้คือทรัพย์ทรัพย์นอกกายเนาะ โอเคตอนนี้เราก็คุณสุอย่าอย่าเยอะ <laughs> บุกเข้ามาหาเสื้อถักเนาะ อ่าตอนนี้เพื่อนก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าลายใบไม้เล็กที่คุณสุขึ้นนะคะ คุณสุก็ ถัก อันนี้คือด้านแขนนะคะคุณสุหา หาอ่าสี่ สี่หกนะคะแขนสี่หน้าหกนะคะ เพราะว่าคุณสุจะทำอกสี่สิบนะคะอกสี่สิบสี่เอ็ดประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเกาะไว้ก่อนเดี๋ยวเวลามันหลุดนะคะ โชคดีที่ฝนหยุดตกให้คุณสุได้ได้คุยนะคะงั้นมันก็จะคุยแข่งคุณสุคิดว่าถ้าฝนไม่หยุดคุณสุก็จะไม่อัดนะคะ อันนี้คือด้าน ด้านหน้านะคะด้านหน้าด้านหลังก็ว่าไปนะคะ คือหกดอก ลายใบไม้เล็กเขาจะมีแยกแขนเห็นไหมคะ ถ้าเรา ต้องการให้มันฟ้างแค่ไหนเราก็ถักไปแต่ถ้าถ้าเราถักลงไปเยอะมันจะล้างตรงใต้รักแร้นะคะมันจะล้างตรงนี้นะคะเวลาเรายกแขนก็จะไม่สะดวกนะคะก็ให้พอดีนะคะพอดีในที่นี้ก็ประมาณแปดนิ้วนะคะ เจ็ดถึงแปดนิ้วนะคะนั่นคือพอดีนะคะถ้าเยอะกว่านี้ห้ามเกินเก้านิ้วนะคะถ้าเกินเก้านิ้วแล้วแปลว่าเกินแล้วก็มันจะหลังแล้วนะคะโอเค คุณสุก็จะ คิดว่า จะพอแล้วนะคะจะพอแล้ว แต่ถักแถวนี้เป็นแถวสุดท้ายนะคะ แถวเริ่มต้นนะคะ แถวตัว วายคือแถวเริ่มต้นนะคะ อันนี้คือฐานในการจะขึ้นดอกใหม่คุณสุก็จะดับตรงนี้แล้วคุณสุก็จะ ถักไปกลับนะคะประมาณสักสองดอกหรือดอกครึ่งอะไรประมาณคือเจ็ดรอบประมาณสักเจ็ดรอบนะคะ ก็จะเป็น พรุ่งนี้วันนี้เชื่อมรักแร้วันนี้น่าจะลงตัวได้เยอะระดับหนึ่งนะคะ คุณสุทำผิดนะคะ โอเค ด้านไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคด้านนี้ นะคะ สีกะปินะคะสีนี้สีกะปินะคะ เดี๋ยวคุณสุก็จะ วัดดูถ้ามันขาดเท่าไหร่นะคะคุณสุก็จะเพิ่มใต้รักแร้เอานะคุณสุก็จะพอแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็มาพูด ถึง เสื้อตัวที่มันเข้ากับวันเนาะ ก็คือตัวสีรสคือสีส้มนะคะ ชายชายเสร็จแล้วนะคะ คอนะคะ คอก็เรียบร้อยนะคะคอเดี๋ยวฟางๆจำได้ไหมแต่เดี๋ยวคุณสุก็จะเจ็บคออีกนะคะเจ็บเป็นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดหอยนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขามีวอลลุ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งให้เขาดูดูดูเก๋ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ แต่สำหรับคนเขาตัวใหญ่คอฟางเขาจะใส่สวยนะคะถ้าคอแคบเขาจะใส่ไม่สวยนะคะ นะคะส่วนชายก็เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะชายก็ ต้นต้นเทียนเนี่ยชายเขาจะเสร็จจะจะเสร็จในตัวนะคะทำผัดในตัวแค่นั้นเองนะคะ ก็ถักก็ถักให้ความยาวให้ได้เท่าที่ต้องการเลยแล้วก็เจ็บชายเพราะว่าชายก็คือสิ่งจะเจ็บจิตในใบมันเลยจะไม่มีอะไรที่ดีไซน์ขึ้นมานะคะ เสียสักบุญสุขเขินเขิน ดีไซน์ขึ้นมา นี่แขนก็ คิดว่าจะพอแล้วค่ะ ก็อีกอีกรอบหนึ่ง แขนอีกรอบหนึ่งก็จะเพราะว่ารีดเพราะว่ารีดเขาจะออกมาอีกนะคะ เพราะว่าคนคนถ้าคนอวบ คุณสุแนะนำจะใส่แขนยาวนะคะ อย่าใส่แขนยาวมากให้ใส่แขนประมาณแค่นี้นะคะก็จะออกออกออกมาสวยถ้าคนไหนอวบนะคะให้ให้ให้แขน ลงมาหน่อยแต่แต่ไม่ใช่ว่ายาวมากนะคะ แขนเดี๋ยวคุณสุรีก็จะลงมาอีกเดี๋ยวก็จะเจ็บดอกอีกนะคะก็แขนก็จะเอาประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดแค่นี้นะคะ สิบหก สิบเจ็ดนะคะ ก็น่าจะโอเค ตัวนี้ก็เสร็จวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัด พรุ่งนี้จะอัดให้ดูนะให้ชม พรุ่งนี้จะอัดให้ชมนะคะ พรุ่งนี้รอชมว่า เวลาเสร็จทั้งตัวเขาจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บคอหน่อยนะคะ เจ็บคอ เจ็บคอเข้าไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่ารู้สึกยังยังฟังอยู่นะคะ ยังฟังอยู่ เจ็บดอกเข้าไปนิดหนึ่งอ่ะดอกเล็กๆนะคะ หลังตรงนี้เขานิดหนึ่ง น่าจะสวยเนาะ นะคะอันนี้ถ้ารีดออกมาเขาก็จะยาวนะคะเขาก็จะยาว เพราะตอนนี้ยังไม่ได้รีดนะยังไม่ได้รีดรีดออกมาก็จะได้สิบเจ็ดเดี๋ยวก็ เก็บเจ็บเจ็บชายแล้วค่ะแต่ว่าเจ็บชายแล้วเนาะ โอเค ไงก็เสร็จวันนี้แล้วค่ะ ถ้า ส่วนตัวใหญ่อกอกห้าสิบก็เท่ากัน ได้เท่ากัน ได้แขนข้างเดียวเท่ากันนะคะ เดี๋ยวคุณสุก็จะอัด อัดการต่อแขนของลายต้นเทียนกับอัดการต่อแขนของลาย ลายลายลายใบไม้เล็กนะคะ อัดอัดเท่ากันให้ ให้ชมนะคะ การใส่คุณสุก็จะอัดลงช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ในการต่อแขนนะคะในการต่อแขน วันนี้ก็ ไม่มีอะไรเยอะเพราะว่า ถ้าคุยเยอะงานไม่เสร็จ <laughs> ก็จะ ก็จะ ตั้งใจทำให้มันเสร็จนะคะก็ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะพรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าก็เสร็จสองตัวคือ ตัวอกสี่สี่โอรสแล้วก็ตัวอกห้าสิบอ่า ชมพู ชมพูอมม่วงชมพูเข้มอมม่วงหรือไงนะคะ ชมพูเกือบจะบานเย็นหรือไงนะคะคุณสุบางทีก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ จำชื่อไม่ได้แต่เดี๋ยวไงคุณสุก็จะไล่ตัวนี้ให้เขาลงเชื่อมรักแร้ก่อนนะคะ เพราะว่าสักชั่วโมงสักชั่วโมงสองชั่วโมง สักชั่วโมง เชื่อมรักแร้ก่อนนะคะ ถักไปกลับแล้วก็เชื่อมรักแร้ก่อนถ้าเพื่อนอยากชมคุณสุก็จะอัดให้แต่ถ้าคิดว่าเพื่อนเป็นแล้วก็ ก็ไม่ต้องอัด <laughs> พออัดก็เหนื่อยเนาะ ก็เหนื่อยคือมันต้องนั่ง คือนั่งอัดนะนะ นั่งพับเพียบนั่งพื้นนั่งขัดสมาธิก็ว่าไปนะคะคุณสุเวลาอัดคุณสุก็จะปวดขานะคะปวดขาคุณสุ คุณสุก็เลย เศร้าๆนิดนึงเพราะว่า วันวันนี้เพื่อนเผาวันนี้นะคะเผาวันนี้ อะไรก็ อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ สิ่งที่แน่นอนก็คือความตาย <laughs> ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่มันเปลี่ยนแปลงช้าๆมันเลยทำให้เราไม่รู้ คือไม่รู้สึกที่จริงมันเปลี่ยนแปลงทุกวันทุกนาทีนะคะ สิ่งที่สิ่งที่เราจะรักษาดูแล ถ้าใหญ่ๆก็มีแค่สองเรื่องนะคะ ที่เราต้องดูแลและรักษาใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆแค่สองเรื่องอย่างอื่น ไม่ใช่นะคะบางคนไปมองว่าต้องรักษารถต้องรักษาทรัพย์สินต้องรักษาเงินทอง นะคะที่จริงไม่ใช่นะคะ สิ่งที่ต้องรักษาดูแลจริงๆก็คือกายกับใจแค่นั้นเองรักษากายนะคะ ดูแลเขา รักษาใจให้ ให้ใจเรา จิตใจที่ดีนะคะจิตใจดี ไม่วอกแวก <laughs> ไม่วอกแวกนะตามกิเลส <laughs> ตามกิเลสนะคะเรา หน้าที่ของเราใหญ่ๆก็มีแค่นี้นะคะดูแลใจและดูดูแลใจให้สงบและเอาใจที่สงบไปดูแลกายนะคะ กายกับใจต้องไปด้วยกันนะคะถ้าจิตใจดีจิตใจสงบ กายเราก็จะ สังขารเราก็จะไม่ค่อย เสื่อมโทรมมากเท่าไหร่เพราะว่าตัวเราไม่ค่อยใช้งานกายมาก <laughs> นะคะ คุณสุก็จะมีธรรมะแทรกหน่อยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเพราะว่า เพื่อนเผาวันนี้มีความรู้สึกว่า เพิ่ง เพิ่งโมทนาบุญกับเขาเพิ่งสาธุกับเขาเมื่อวันก่อน เมื่อวานตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้เผาเหมือนกับเร็วมากนะคะเร็วมาก ซึ่งเขาเป็นคนที่ตัวใหญ่แข็งแรงนะคะเขา ใจวายฉับพลันนะคะใจวายฉับพลัน เสียตอนเช้าแปดโมงสุดเลยมีความรู้สึกว่าโอ้โห <laughs> มีความรู้สึกว่า เพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดีจากไปหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาก็เหมือนกับว่า อยู่ใน ศีลในธรรมระดับหนึ่งแล้วเขาก็ศรัทธาเรามากนะคะเวลาเขาเห็นคุณสุก็จะ เอามือเข้ามาประกบมือคุณสุพนมมือแล้วมาประกบมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะประกบมือเขาบอกว่าขอบุญบารมี <laughs> เขามองเราศรัทธาเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็โอเคค่ะเขาไปเร็วเขาไปด้วยบุญเขาไป เขาไปขึ้นภพภูมิที่ดีแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ <laughs> ก็ดีใจด้วยนะคะถือว่าเขา เขาไปทางที่ดีเราสบายใจตรงที่ว่าเขาไปในสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเราตั้งแต่รู้จักกันมาเขาก็ ทำหน้าที่นะคะเป็นแม่ที่ดีเป็นอะไรที่ดีภรรยาที่ดีแล้วก็ เป็น ผู้ สืบสืบ สืบอะไรนะ สาวกสาธิกา <laughs> สืบต่อ พระพุทธเจ้าเรานะคะพุทธศาสนาก็คือ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ดีก็คือ เป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาคนหนึ่งอะไรเงี้ยคุณสุก็เลยมีความรู้สึกว่าเสียดาย เสียดายที่ ที่ไม่ค่อยได้เจอเขาว่ามันเกิดโควิดก่อนนะคะเจอเขาสองปีที่แล้วก่อนยังไม่เกิดโควิด นะคะพอห่างกันจากโควิดเขามาเสียเรางานศพเรายังไปไม่ได้เสียใจนะคะโอเคค่ะ นะคะพูดมาเยอะแล้วงั้นก็ธรรมะรักษานะคะสวัสดีค่ะ